นี่ครับเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ตัวเก่านะเนี่ยหมุนไม่ไปเลยนะครับ ตัวใหม่หมุนลื่นๆเลยครับ นี่ครับหลังจากทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เป็นน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงพัดลมทำงานนะครับ แล้วก็ตู้ล่าง ฟืบนะครับสวัสดีครับ ซ่อมตู้เย็นกันครับ เย็นแต่ข้างบน ข้างล่างไม่เย็นนะครับ ข้างบนนี้มันก็จะมีน็อตยึดอยู่นะครับ เราก็คลายน็อตออกแล้วเราก็ดึงดึงตามมุมต่างๆนะครับ เพื่อเปิดฝาชั้นแรกออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เปิดออกมาเราก็จะเห็นพัดลม แล้วก็ connector สายนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีน็อตอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะคลายน็อตตรงนี้ออกนะครับ แต่รอน้ำแข็งมันละลายก่อนนะครับ โอเค น้ำแข็งละลายเรียบร้อยนะครับ ผมไม่ใช่ช่างซ่อมตู้เย็นนะครับ แต่ผมดูมาหลาย ๆ ที่เขาจะเปลี่ยนสามชิ้นนี้หลัก ๆ นะครับ เป็นพัดลมนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเรียกว่าอะไรครับ thermofuse หรือเปล่าดูสเปคให้ดีนะครับ ของผมอันนี้ เจ็ดสิบเจ็ด องศานะครับ แล้วตรงนี้เป็นตัววัดอุณหภูมิหรือเปล่าไม่รู้ เปลี่ยนสามชิ้นนี้เดี๋ยวผมขึ้นราคาแล้วก็ขึ้นชื่อเรียกให้ดูอีกทีนะครับ เราก็จะขันน็อตตรงนี้ออกแล้วเราก็จะงัด งัดฝาออกมานะครับ ชุดนี้เป็นชุดสายไฟ อันนี้มันเอาฟอยล์คล้ายๆกับเนี่ยนะครับ ฟอยล์ปากหม้อยี่สิบบาทเนี่ยลอกออกมานะครับ แล้วมันก็จะเอาไปแปะเข้าตรงนี้เป็น connector นะครับ พวกนี้นะครับ ตัวต่อสายไฟมันจะห่อฟอยล์ไว้อย่างนี้ เราก็จะปลด ล็อกตรงนี้ออกมานะครับอ้าวเดี๋ยวผมปลดล็อกปลดสายไฟก่อน นี่นะครับนี่ถอดออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพัดลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ นี่นะครับ มันจะห่อห่อฟอยล์อยู่นะครับอยู่ในนี้เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ ของผม connector มันไม่ตรงนะครับ ก็บัดกรีสายเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจตัววัดอุณหภูมิหรือเปล่านะครับ มันจะของผมมันจะเหน็บ เหน็บอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ถอด ถอด connector มันนี่ถอด connector ออกนะครับ เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนพัดลมนะครับ ซื้อให้ตรงรุ่นนะครับ แต่ละยี่ห้อมันก็จะมีหลาย ๆ รุ่นนะครับ คนละยี่ห้อมันก็จะไม่เหมือนกันนะพยายามซื้อให้ตรงรุ่นตรงสเปคนะครับ เนี่ยครับเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ตัวเก่านะเนี่ยหมุนไม่ไปเลยนะครับ ตัวใหม่หมุนลื่นๆเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเนี่ยครับฟอยล์ที่ผมบอกเนี่ย หนึบๆนะครับเอามาแปะตรงนี้เหมือนตัวอื่นครับเอา connector รวบแล้วก็แปะเข้าไปนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนสามตัวนี้หนึ่งสองสาม โดยที่ผมไม่ใช่ช่างนะครับ แล้วสามตัวนี้เสียหรือไม่เสียผมก็ไม่ได้วัดนะครับ สั่งซื้อมาเปลี่ยนทั้งสามตัวเลยนะครับ โดยการวิเคราะห์จากพี่ๆช่างหลายๆคนนะครับ ส่วนมากก็จะเปลี่ยนสามตัวนี้แล้วจบนะครับสำหรับอาการที่ข้างบนเย็นแต่ข้างล่างไม่เย็นนะครับ ลองดูถ้าใครเอาไปถามช่างนะเฮ้ยมันราคาแพงเกินนะครับ ตัวเนี้ยสามตัวเนี้ยไม่เกินห้าร้อยแล้วอยากซ่อมเองก็ลองสั่งอะไรมาซ่อมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็ลอง test ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเสียบปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ลอง test นะครับว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ผมเคยเอาไปส่งซ่อมนะครับ แล้วช่างบอกว่าคอมเสียต้องเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่หลายพันเลยนะครับ เสียบปลั๊กแล้วเอามือจับดูนะครับ มันจะรู้สึกว่าคอมมันสั่นๆ มันจะเป็นดูดอัดดูดอัดดูดอัดน้ำยานะครับ ข้างในก็จะเป็นมอเตอร์หมุนอยู่ มันเลยเกิดการเหวี่ยงและมีการสั่นนะครับ ถ้าแตะดูเนี่ย มอเตอร์สั่นแล้วมีเสียงวืดเนี่ยแสดงว่าคอมทำงานนะครับ อันนี้วิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ ระวังเจอช่างหลอกนะครับโอ้เปลี่ยนคอมใหม่มันต้องแพงแน่ๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับในตู้นะครับ ผมปรับได้สามอันหนึ่งสองสามนะครับ ตัวนี้ปรับช่องบนนะครับ ถ้าเลื่อนข้างบนเนี่ยคือเย็นมาก อันนี้เย็นน้อยนะครับ ช่องบนช่องฟิตช่องบน ส่วนช่องล่างเนี่ยช่องล่างของเราเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน ข้างบนเนี่ยเย็นมาก อันนี้เย็นน้อยนะครับ ผมปรับให้ช่องล่างเย็นมาก ช่องบนไม่ต้องเย็นมากก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเลื่อนเลื่อนตรงนี้ เลื่อนมาฝั่งนี้เป็นแช่ผัก ฝั่งนี้แช่เนื้อ มันจะไปเปิดปิดช่อง ตรงนี้เป็นแช่ผักใช่ไหมครับ มันจะปิดช่อง พอเราเปิดตรงนี้ มันจะเปิดช่องเห็นไหมนะครับ ความเย็นก็จะลงมาจากข้างบนนะครับ ให้มันเย็นมาก ไอ้ตู้เย็นพวกนี้สองประตูพวกนี้ มันบอกว่าตู้เย็นแบบไม่มีน้ำแข็งนะครับ โดยที่มันจะมีฝาปิดตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง แต่จริงๆแล้วนะครับ เวลามันปิดฝาเข้าไปเรามองไม่เห็นน้ำแข็งนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นน้ำแข็งนะครับ ข้างหลังเนี่ยมันคือตู้ทำน้ำแข็งเลยนะครับ แต่มันจะเป็นน้ำแข็งวืดขึ้นมาแล้วมันจะพอถึงอุณหภูมิหนึ่งมันจะละลายเป็นน้ำลงไปวืด ความเย็นก็จะลดลงมันก็ค่อยๆเป็นน้ำแข็งขึ้นมาใหม่ มันก็จะละลายเป็นน้ำแข็งละลายนะครับ หลักการมันเป็นอย่างนั้น แต่ข้างในตู้เนี่ยเราจะมองไม่เห็นน้ำแข็งเลย แต่เราเอาน้ำมาแช่เนี่ยข้างบนจะเป็นน้ำแข็ง ส่วนข้างล่างก็จะเป็นช่องแช่ธรรมดานะครับ ข้างบนเนี่ยตู้แช่มันจะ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 อยู่ตรงเนี้ยที่เราเปิดเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเห็นเนี่ยเห็นคีบอลูมิเนียมไหมตรงเนี้ยคือห้องทำความเย็นนะครับ แล้วมันก็จะเป่าเป่าลมลงไป ลงไปข้างล่างนะครับ ผ่านช่องตรงนี้ที่เราเนี่ยเย็นมากก็คือแช่เนื้อ เย็นน้อยแช่ผัก นะครับ มันก็จะเป่าลงไป เดี๋ยวผมลองปิด ปิดประตูตู้เย็นนะ แล้วดูที่พัดลมนะครับ เห็นไหมนี่เราเพิ่งเปลี่ยนพัดลมไปนะครับ ตอนนี้พัดลมทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดฝาแล้วก็รอเทสนะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำแช่ตรงนี้ ว่ามันจะเป็นน้ำแข็งหรือเปล่านะครับ และช่องล่างจะเย็นหรือเปล่านะครับ อ่า นี่พัดลมทำงานแล้ว เดี๋ยวผมเปิดตู้เย็น ฟื้อเปิดตู้ล่าง พัดลมก็จะดับ นะครับนะพอปิดตู้เย็น พัดลมก็จะเป่าวื้อเป่าความเย็นลงไปนะครับ ข้างล่าง ตรงนี้จะเป็นน้ำแข็งใช่ไหมข้างบนจะเย็นกว่านะครับ ผมถึงได้ปรับ ปรับข้างบน ปรับข้างบนไม่ต้องเย็นมาก เพราะยังไงตู้น้ำแข็งมันอยู่ข้างบนอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเย็นมากเท่าไหร่มันก็เป็นน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับ ข้างล่างก็เอาเย็นๆหน่อยนะครับ โอเคประมาณนี้ ลองไปเล่นดูนะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะว่า ช่องมันจะเป็นน้ำแข็งหรือเปล่านะครับ ด้านบนและข้างล่างมันจะเย็นหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ แช่น้ำไว้ตู้บน แล้วก็ตู้ล่างก็มีน้ำอีกสองขวด เดี๋ยวมาดูนะครับ แช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะ นี่ครับหลังจากทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเป็นน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงพัดลมทำงานนะครับแล้วก็ตู้ล่าง ฟืบนะครับโอ้โหเย็นฉ่ำ เนี่ยนะครับผมปรับไว้เหมือนเดิมนะเนี่ยครับ ข้างข้างบนไม่ต้องเย็นมากข้างล่างให้เย็นนะครับ เย็นเจี๊ยบนะครับ ชื่นใจแล้วก็ไม่เป็นน้ำแข็งนะข้างล่างไม่เป็นน้ำแข็งแต่เย็นฉ่ำนะครับส่วนด้านบน ก็เนี่ยครับ อ่ะลองไปซ่อมดูนะผมเปลี่ยน ไปสามอย่างพัดลม แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้เขาบอกเป็นเซ็นเซอร์ละลายน้ำแข็งนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้เป็นฟิวส์อุณหภูมินะครับก็เลือกให้ตรงรุ่นตรงยี่ห้อแล้วกันนะครับลองดูครับ